234บารมีบอนมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร 0649310997
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม234บารมีบอนบอนสีสวยตกปกของแท้มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพี่หลังจากห่างหายไปนานเนาะก็ ไปไฟกับไปรษณีย์อยู่ครับพี่ <laughs> เรื่องค่าจัดส่งเนาะเพราะว่าที่นี่โดนค่าส่งค่อนข้างแพงนะมีปรับยกเลิกเรทสมาชิกเนาะซึ่งที่อื่นยังใช้ได้อยู่ปกติเนาะผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะด้วยการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอะไรของเขาไม่รู้เหมือนกันนะ ด้วยหัวหน้าเก่าเขาทำไว้ดีนะพี่เนาะคนใหม่เข้ามาก็งานเข้ากันเลยทีเดียวเชียว ก็ต้องสู้ไปพี่เพราะว่าไปทวงสิทธิ์ของเราหน่อยสิทธิ์สมาชิกนะพี่เพราะว่าค่าส่งมันแพง แพงเกินไปแล้วตอนนี้ก็ ไม่สู้ต้องบอกว่าไม่สู้ไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสนะพี่นะต้องสู้กันหน่อยสู้นะอ่ะขอแจ้งค่าส่งก่อนพี่ค่าส่งก็เป็นเหมาเหมาเนาะ50 บาทเนาะ คือจะสั่งกี่ต้นก็ได้พี่กี่ต้นเหมาเหมาทั้งหมดเลย1ต้น5ต้น10ต้นก็50นะพี่ราคาเดียวจบมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทาง ขอบวกเพิ่ม20 บาทนะครับพี่เพราะว่าตอนนี้โดนค่าส่งปรับขึ้นแพงจริงเนาะ ค่าส่งเหมา50เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม20 บาทนะครับผม มา ก็สนใจก็ add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับพี่หรือโทรได้เลย0649310997เนาะมาครับพี่บอนสีบอนสวยราคาเป็นมิตร ราคาเป็นมิตรมิตรภาพนะพี่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับแฮ่ตอนนี้เริ่มกันที่ไม้ด่างออกส้มทองสวยๆครับพี่ชื่อว่าดาราจักรยานเฮ้ยดาราจักรวาลดาราจักรวาลสวยต้นใหญ่กระถาง6นิ้วครับพี่หลอดใหม่มาแล้วด้วยดาราจักรวาลไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มหลอดใหม่มาแล้วแบบนี้เลยครับพี่ต้นใหญ่ๆนี่เลยเทียบจากฝ่ามือผมนะฝ่ามือผมก็ไม่ได้เล็กนะพี่ฝ่ามือใหญ่นะ <laughs> มือใหญ่คือต้นไม้ใหญ่มากตอนนี้ดาราจักรวาลกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว350 บาทครับผมกระถาง6ดาราจักรวาล350 บาท สีละงามไซส์ใหญ่แม่พันธุ์สำหรับเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปผ่าแยกหน่อผ่าทำจำนวนหรือว่าจะเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอนะพี่เพราะว่าต้นนี้เนาะเป็นแม่พันธุ์มีหน่อแล้ว3หน่อ สีเลือกงามครับนี่เลยอ่ะฟอร์มแม่ฟอร์มเต็มก่อนพี่เดี๋ยวให้ดูหน่อเนาะต้นนี้กระถาง6นิ้วกระถาง6พร้อมหน่ออีก3ต้นนะครับหน่ออีก3ต้นซึ่งขึ้นไกลแม่มากครับพี่หัวใหญ่ นี่เลย สีเลิกงามต้นนี้ดูหน่อพี่ดูหน่อริมนี้ขึ้นหางแม่มาก3หน่อครับพี่3หน่อกับแม่อีก1สวยๆหน่อปลายสวยมาก700 บาทครับกระถาง6นิ้ว สีเลิกงามไซส์แม่พันธุ์พร้อมหน่ออีก3หน่อ700 บาทสวยๆจ้ะนี่ถ้าไม่เอาไปผ่าแยกหน่อก็ปล่อยเลยนะพี่ปล่อยลูกใหญ่เลยใหญ่แบบว่าใหญ่แซงคู่แม่มาเลยครับพี่เลี้ยงเป็นฟอร์มกอใหญ่เลยเนาะเอาไปอัพลงกระถางใหญ่เอา มณีล้อมเพชรตอนนี้เป็นมณีล้อมเพชรหน้าแผงกระถาง6นิ้วไซส์ใหญ่เช่นกันจ้าบิดนี่เลย มณีล้อมเพชรหน้าแผงแผงสวยแผงสวย กระถาง6ต้นใหญ่ครับพี่250 บาทครับผม ไซส์ใหญ่ๆไปเลยกระถาง6นิ้วมณีล้อมเพชร แผงด่าง250 บาทต้นนี้เลยจ้ะใหญ่บิ๊กบึ้มกันไปเลยสะใจสะใจ ไปจ้ะตู้ต่อไป ช่วงนี้ครึ้มนะพี่น่าจะเป็นกันทั่วประเทศไทยเนาะฝนฟ้าพายุเข้า ที่เพชรบูรณ์เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับพี่ครึ้มมากไม่เจอแดดเลยวันนี้ มีเมื่อวานมานิดหน่อยเนาะแดดมานิดหน่อยต้นนี้จากหงเหมราชใบหอกเป็นไม้เก่านะพี่ ใบหอกนี่เลย หอกแดงสวยใบใหญ่ยาวนะพี่ชื่อว่าหงเหมราชกระถาง 5.5 นิ้วครับ ไม้เก่าน่าเก็บสวยๆ150 บาทครับพี่หงเหมราชหงเหมราช นี่จ้ะ ใบหอกสวยใบหอกสวย หงเหมราช150 บาทกระถาง6นิ้วด้านนี้ใบหอกเช่นกันจ้าเป็นไม้ด่างนะพี่หอกด่างเนาะหอกด่างม่วง หอกด่างม่วงชื่อว่าปิ่นมณีครับพี่เดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูอ่ะปิ่นมณีใบหอกด่างม่วงกระถาง4นิ้วนี่เลยด่างครับครึ่งสวยๆจ้า350 บาทครับผมตอนโตนี่แหละครับต้นแม่เนาะที่ขึ้นให้ดูครับพี่ สวยมากปิ่นมณี350 บาทจ้า ใบหอกด่างม่วงสวยๆครับผม ต้นนี้ราศีสิงห์ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ด่างไซส์ใหญ่กระถาง 5.5 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยจ้ะราศีสิงห์300 บาทกระถาง 5.5 นิ้วไซส์ใหญ่หน้าด่างสวยราศีสิงห์จ้ะ ตัดราศีสวยๆนะพี่เนาะราศีสิงห์ มณีโอ้ ใหญ่โพด <laughs> ใหญ่มาอาถัดมา ตอนนี้เป็นเจ้าขุนครับพี่เจ้าขุนเจ้าขุนนี่เลยครับ อันนี้จะออกหน้าเหลืองเลยนะพี่เพราะว่าน้องจะกระทบหนาวไปช่วงปีใหม่นี่เลยออกเหลืองๆปกติเขาจะด่างชมพูแบบนี้นะครับนี่ เจ้าขุนเจ้าขุนเจ้าขุน200 บาทจ้ากระถาง6นิ้ว เจ้าขุนกระถาง6นิ้ว200 บาท200 บาท อ่ะ มีสีเลือกงามด้านนู้นด้วยอะไรตรงนี้ก่อนมีทับทิมทองนะ ทับทิมทองครับพี่ไม้ด่างเหลืองทอง เม็ดสวยเข้มๆแบบนี้ครับพี่200 บาทกระถาง6นิ้วครับทับทิมทองทับทิมทอง ส่วนต้นนี้ราศีมีนแผงด่างเหลืองครับครึ่งเลยราศีมีนแผงกระถาง6นิ้ว300 บาทจ้าราศีมีน นี่เห็นไหมมีสิงห์แล้วก็ต้องมีมีนนะมีนะมีสิงห์แล้วก็ต้องมีมีนราศีมีนหน้าแผงนะครับพี่อันนี้หน้าแผงนะเพราะว่าหน้าปกติเขาจะเป็นหน้า ด่างชมพูอันนี้ออกหน้าแผงจะออกด่างเหลืองทองจะออกด่างเหลืองทอง ราศีมีนครับผม ส่วนตรงนี้เป็น ฟึบโหหน้าเข้มสวยครับพี่เมืองนครชุมครับเมืองนครชุมกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วหน้าเข้มสวย300 บาทครับพี่กระถาง6เมืองนครชุมเปิดหน้าเข้มสวยว้าวแจ่มโบ๊ะแบบนี้มาแล้วกระถาง6นิ้วนะครับกระถาง6นิ้วเมืองนครชุม หน้าเข้มสวยๆจะ300 บาท300 บาทกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วมณีล้อมเพชรอันนี้หน้าดั้งเดิมเอื้อมมาแล้วกันนะพี่หน้าดั้งเดิม original นะพี่ มณีล้อมเพชรหน้าปกติเนาะต้นนี้เลยสวยๆ300 บาทครับผมมณีล้อมเพชรหน้าปกติ หน้าสวยกระถาง6นิ้ว ต้นนี้ด่างดีครับพี่ด่างทุกใบเลย หน้าชมพูสวยเข้มมณีล้อมเพชร300 บาทหน้าเดิม สวยๆจ้า แล้วก็อันนี้มีราศีสิงห์ครับพี่สวยๆอีกหนึ่งต้นเนาะนี่เลย ราศีสิงห์กระถาง6นิ้ว300 บาทครับผมสวยๆอีกหนึ่งต้น ด่างวากิวนะด่างวากิวต้นนี้ สวยจ้า ตรงนี้ไม้พื้น ชมพูป้ายเขียวครับพี่ชมพูพานครองเมืองกระถาง6นิ้วครับพี่ต้นใหญ่ ต้นโต200 บาทจากชม <laughs> จะผมซะแล้วชมพูพานคลองเมืองครับพี่ตับรามเกียรติ์ ต้นนี้ไม้หายากอีกหนึ่งต้นในตับครับพี่ชมพูพานครองเมือง200 บาทจากกระถาง6นิ้ว ต้นใหญ่กระถาง6ร้นร้นกระถาง6ร้นร้นชมพูพานคลองเมืองจ้า ไปตู้ไหนตู้หลังตู้หลังดีกว่าตู้นี้ตู้นี้ ตู้นี้จ้ะ ฟรึบฟรึบ ตัวนี้พญามุจลินครับพี่กัดสีสวยแล้วจ้ากระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วพญามุจลินนี่เลยครับ ชมพูหวานสวยมาแล้วครับพี่นี่เลย นี่เลยแผ่แบบนี้เลยพี่แผ่สวยเลย พญามุจลิน300 บาทครับผมกระถาง6นิ้วจ้ะ กัดสวยมาแล้วตอนโตกัดทั้งใบนะเบียกัดแบบชมพูทั้งใบสวยมากพญามุจลินเนาะทรงสวยต้นนี้อนาคตไกลนี่เลยจ้ะ นี่เลย พญามุจลิน สวยๆกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว อันนี้ฟอร์มกอ นี่2ต้นเลยเนี่ย2ต้นในกระถางนางรากสดครับพี่2ต้นในกระถางเนาะนางรากสดกับองค์หญิงทอฝันต้นนี้ฟอร์มกอ150 บาทครับผม150 บาททอฝัน1ต้นกับนางรากสด นางรากสด2ต้นครับพี่เขียวตัดแดงสวยๆต้นนี้3ต้นเลยเนี่ยในกระถาง150 บาทครับผมกระถาง6นิ้วเนาะ นี่เลย นางรากสดตัดกันแจ่มมากนางรากสดตัดกันแจ่มมาก ต้นนี้เป็น ชายชนผ่าแผงครับพี่ชายชนผ่าแผงต้นนี้ชายชนผ่าแผง ชายชนผ่าแผง ต้นนี้เดี๋ยวขึ้นนี่กันเดี๋ยวโรดกันดีกว่าพี่โรดกันดีกว่า รอน้องฟื้นสักหน่อยนะต้นนู้นโรดก่อนโรดก่อนโรดไม้ใหม่ใบกลมด่างสวยครับพี่โรด300 บาทจากกระถาง6นิ้วน้องโรดน้องโรดน้องโรด นี่เลย300 บาทกระถาง6นิ้วทองสยาม หน้าสวยๆ ต้นนี้เหลืองทองสวยมากครับพี่ทองสยามเองตัวนี้แล้วกันกระถาง6นิ้วจ้ะ700 บาททองสยาม ไม้ใหม่ไม้แรรูปงามนามเพาะ น้องชื่อทองสยามนะครับพี่700 บาทสวยๆเลยจ้ะสวยจัดตัวนี้สวยจัด ชายชนเหลืองกันหน่อยครับรัชตะพังแก้วอึ๊บอึ๊บนี่ครับพี่เหลืองทองสวยชายชนเหลืองนั่นเองชื่อว่ารัชตะ พังแก้วนะครับผม300 บาทกระถาง6นิ้วครับพี่300 บาทกระถาง6นิ้วรัชตะพังแก้ว เหลืองสวยเลยตอนนี้เหลืองสวยเลย ไปครับ ไปครับไปครับตู้ไหนครับ ตอนนี้ก็คือล้างตู้อยู่นะพี่ไม่รู้เจ็บไม้ตู้ไหนโยกไปตู้ไหนกันบ้างละอ่ะ เศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านต้นนี้ อ๋อสองต้นในกระถางต้นนี้ปลูกรวมนะครับพี่ต้นนี้ปลูกรวมเนาะปลูกรวมสองต้นในกระถาง เศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านต้นนี้สองต้นในกระถางเลย250 บาทครับผมสองต้นในกระถางป้ายลึกป้ายสวยอันนี้ต้นนี้น้องป้ายลึกก็เลยเอามารวมกันครับพี่ รวมกันทำฟอร์มกอเนาะทำฟอร์มกอจะทำฟาร์มซะแล้วทำฟอร์มกอ250 บาทจากเศรษฐีเงินล้าน สองต้น ฟอร์มกอสวยๆแล้วก็มี อันนี้ลูกเดี๋ยวรอฟื้นสักหน่อยก่อนดีๆด่างเยอะไปพี่ลูกศิลานักปราชญ์เนาะลูกไม้ผ่าลูกศิลานักปราชญ์อ่ะต้นนี้จ้ะ ด่าง โอ้ขาวชมพูเหลืองทองสวยครบจบในต้นเดียวเลยเศรษฐีเรือทองครับพี่ เศรษฐีเรือทองต้นนี้200 บาทจ้ากระถาง6 นิ้ว เศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทองกระถาง6 นิ้วสวยๆจ้ะแล้วก็มี ไม้ใหญ่พร้อมหน่อนะครับพี่พร้อมหน่อตอนนี้เห็นมา1หน่อเนาะตอนนี้เห็นมา1หน่อนี่เลยครับ ฟอร์มเต็มฟอร์มแม่ครับพี่ ต้นนี้เทวีสุริยาเทวีสุริยา หน้าแม่ป้ายสวยมากกระถาง8 นิ้วนะครับกระถาง8 นิ้วพร้อมหน่อเทวีสุริยา 1,000 บาทครับผมนี่เลยครับพี่ ฟอร์มเต็มฟอร์มแม่กระถาง8กระถาง8พร้อมหน่อนะครับพร้อมหัวพร้อมหน่อเลย 1,000 บาทเทวีสุริยา หน้าสวยๆจ้ะ นี่ ฮาร์ปครึ่งเลยใบนี้ ฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิง เทวีสุริยาหน้าสวย8 นิ้วพร้อมหน่อครับผมน้ำมังนนหน้าชมพูทองกระถาง6ต้นนี้ฟูสวยจัดครับพี่ หน้าชมพูทองณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ต้นนี้สวยมากกระถาง6 นิ้ว300 บาทครับผม300 บาทหน้าชมพูทอง สวยแจ่มโบ๊ะครับพี่กระถาง6ณเมืองนนท์6 นิ้ว300 บาท ใหญ่สวยมากใหญ่สวยมาก อ่ะอีกหนึ่งต้นนะครับพี่อีกหนึ่งต้นเนาะน้ำเมืองนนท์ นี่ครับพี่ต้นนี้ก็ด่างจัดจ้านมาก300 บาทครับกระถาง6 นิ้ว หน้าชมพูทองต้นที่2แล้วกันครับพี่ต้นเมื่อกี้เป็นต้นที่1เนาะใส่ number ไว้ จะได้ไม่งงต้นกันแล้วกันต้นนี้น้ำเมืองนนท์หน้าชมพูทองสวยๆต้นที่2จาก300 บาทกระถาง6 นิ้วจัดจ้านเช่นกันจ้า สวยว้าวพี่น้องกับต้นเมื่อกี้ครับพี่ผ่าแบบ ปลูกตามกันคลานกันออกมาอูแวะอูแวะทีเดียวเชียวลูกไม้ด่างลูกไม้ด่าง หน้าทองครับพี่หน้าทองหน้าทองหน้าทองลูกไม้ทางหน้าแดงทองนี่อันนี้ เห็นไหมเดี๋ยวผมขึ้นต้นใหญ่กว่านี้ให้เลยผมไปดูก่อนหน้าแดงนะแต่ต้นใหญ่ที่จะขึ้นก็คือออกหน้าทองแล้วหน้าแดงพี่ดู แดงทองฮาร์ปครึ่งครับพี่พื้นใบออก น้ำตาลเข้มๆตัดกันแจ่มๆครับพี่ลูกไม้ด่างสวยต้นนี้ นี่ 300 บาทครับผมกระถาง6นิ้วต้นใหญ่กระถาง6นิ้วลูกไม้ผ่าด่างสวยครับพี่หน้าแดง หน้าแดงทอง นี่ตัดกับพื้นใบเข้มๆนะครับพี่เนาะนี่กระถาง6นิ้วจากหลอดใหม่มาแล้ว ลูกไม้ผ่าด่างสวย ส่วนต้นนี้ เทพสายลุงด่างดีจัง ด่างดีจังด่างดีจังเดี๋ยวเปิดกันนะพี่เปิดกว้างๆก่อนเทพสายลุง หน้าทองหน้าทอง นี่ครับผม เทพสายรุ้งกระถาง6นิ้วจากกระถาง6นิ้ว หน้าชมพูทองสวยๆ200 บาทครับผม200 บาทเทพสายรุ้ง นี่ สวยมาก กระถาง6จะเดี๋ยวขึ้นบอลกราบคู่กันให้ดูอีกหนึ่งต้นนะพี่โอ้ยแต่ตัวนี้ใบช้ำใบล่างช้ำใบล่างช้ำน้องด่างเยอะครับพี่ ผ่านก่อนเนาะผ่านก่อนเนาะ เดี๋ยวรอ น้องฟื้นใหม่สวยๆเพราะรอฟอร์มสวยๆก่อน เพราะว่าใบอันนี้เป็นใบล่างพี่น้องจะทิ้งขึ้นไปสีเลิกงามแล้วกันครับผมสีเลิกงามไซส์กระถาง6ครับพี่นี่เลย สวยๆสีเลิกงาม6นิ้ว250 บาทครับ250หน้าป้ายสวยเม็ดสีมาตอนโตนะพี่เหมือนตอนที่ขึ้นไปต้นคลิปนะอันนั้นคือแบบว่าหน้าแบบเป็นต้นแม่พันธุ์และต้นใหญ่แล้วก็เขาจะมีเม็ดแดงมาตอนโตครับสีเลิกงามเนาะไซส์นี้250 บาทครับผม หรือใครจะเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอต้นใหญ่มีหัวมีหน่อก็ตอนต้นคลิปเลยนะครับพี่700 บาทต้นนั้นแม่พันธุ์ใหญ่คุ้มมากผมบอกเลยหน่ออีก3หน่ออ่ะ อีก3หน่ออ่ะ นี่อันนี้อะไรราศีเมษเหรอ เมษอ๋อเดี๋ยว ตู้นี้มี เจ้าปอแก้วด่างปะครับอันนี้ต้นนี้หน้าหวานมากครับพี่กระถาง6นิ้วเจ้าปอแก้ว200 บาทกระถาง6ฟูล้นมาก หน้าหวานด่างปะครับครับพี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ6นิ้วสวยๆจ้ะเจ้าปอแก้ว200 บาท200 บาทบัวสวรรค์ชมพูสวยแต่อันนี้เป็นชมพูป้ายครับพี่บัวสวรรค์ ไม้ที่นิยมเอาเข้าประกวดเพราะว่าเป็นไม้ฟอร์มใบแข็งก้านแข็งครับพี่ไม่ต้องค้ำใบ ทรงใบสวยเลี้ยงนอกตู้ได้ชิวๆต้นนี้บัวสวรรค์200 บาทครับผมป้ายชมพูสวยๆเดี๋ยวใบล่าสุดจ้ะ ใบล่าสุดหลอดใหม่ก็เตรียมมาอีกแล้วเนาะ หลอดใหม่ก็เตรียมมาอีกแล้วกระถาง6นิ้ว บัวสวรรค์200 บาทกิ้งกลางเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมกิ้งกลางได้เลยต้นใหญ่ต้นไหนนะพี่เนาะ น้ำมังนวลใหญ่อันนี้กระถาง8นิ้วหน้าทอง สวยๆครับพี่หน้าทองสวยๆกระถาง8นิ้วนี่เลยจ้ะฟอร์มเต็ม นี่ฟอร์มเต็มหน้าทองสวยๆหน้ามังนวล8นิ้ว500 บาทจ้า กระถาง8หน้าทองสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครฮะใบนี้ฮับครึ่ง ใบนี้ฮับครึ่งจ้ะนี่เลยใบล่าสุดครับพี่ เหลืองทองผ่องอำไพโอ้สวย สวยทุกใบ 8 นิ้ว หน้าทองณเมืองนนท์500 บาทใหญ่ๆบิ๊กบึ้มครับพี่กระถาง8แล้วก็ อุสามณีเนาะต้นนี้กัดสีสวยแล้วครับพี่เป็นแม่พันธุ์แล้วต้นนี้ อ๋อ หน่อมาแล้วจ้ะหน่อมาแล้วหน่อมาแล้วเดี๋ยวผมให้ดูหน่อผมก็นึกว่าใบเบี้ยนี่อะไรเนี่ย อุสามณีกระถาง6 นิ้ว มีหน่อมาแล้วครับพี่มีหน่อมาแล้ว ยังเท่าเดิมมีหน่อมาแล้วก็เท่าเดิมครับพี่500 บาทจ้ะ อุสามณีเนาะแดงแป๊ดแบบนี้มาสวยแล้วครับพี่นี่เลยสำหรับใครที่ไม่แยกหน่อ น้องแนะนำต้นนี้ครับพี่เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอหน่อน้องมาแล้วแล้วหน้าแม่สวยมาแล้วแบบนี้ อีกหน่อยเขาจะแดงแบบนี้ทุกใบนะพี่ที่ออกมาใหม่เนาะ ผมบอกเลยแดงแบบว่าทุกใบรอบต้น สวย500 บาทครับอุสามณีใหญ่แม่พันธุ์พร้อมหน่อพร้อมหน่อพร้อมหน่อ สวยมาก คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันพี่เนาะเรียกน้ำจงน้ำจิ้มมันก่อนแล้วกันก็สนใจต้นไหนก็กิ้งกลางนะจ๊ะเบอร์โทรด้านล่างนี้0649310997นะครับผม234บารมีบอนฝากไว้ด้วยจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า